ดิฉันพยายามอธิบายประเด็นเรื่องการมีกฎหมายอิสลามทำให้เกิดการสร้างรัฐคู่ขนานหรือรัฐซ้อนรัฐอธิบายเหตุผลมาทุกวันเลยนะคะ แต่มุสลิมก็ยังเถียงอยู่นั่นแหละว่ามันใช้เฉพาะมุสลิม คือมุสลิมเนี่ยมีหลักคำสอนอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะคะที่มีหลักคำสอนเนี่ยศาสนาพุทธก็มีหลักคำสอนคริสต์เขาก็มีหลักคำสอนพราหมณ์ฮินดูซิกอะไรทั้งหลายแหละเขามีหลักคำสอนอยู่ทุกศาสนาเรากำลังพูดถึงความเป็นชาติความเป็นชาติเดียวกันที่มีหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกันในสังคมรวมถึงคนไม่มีศาสนาด้วยคือคือตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียนการใช้เหตุผลเหรอคะทำไมเข้าใจยากจังศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจกศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องศรัทธาคุณจะเอาความศรัทธาส่วนตัวของคุณน่ะมาออกเป็นกฎหมายบังคับใช้ผ่านสภาได้ยังไงคุณมีคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยคุณก็ใช้หลักกฎหลักหลักของศาสนาคุณจากคัมภีร์ก็เพียงพอแล้วคุณไม่ต้องหาหอบศาสนาคุณไปตามที่ต่างๆการกระทำของคุณน่ะมันคือการบุกรุกมันคือการรุกคืบทางวัฒนธรรมถ้าย้อนไปในอดีตที่กอดดาฟีประกาศว่าในอนาคตเนี่ยมุสลิมจะยึดครองโลกด้วยประชากรด้วยอัตลักษณ์ซึ่งตอนนี้กำลังเกิดขึ้นจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะมันเป็นการวางแผนของมุสลิมโลกอิสลามไม่เป็นอิสลามไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะแต่ชาวพุทธเนี่ยคุณจะต้องทำความเข้าใจในความเป็นจริงเพราะนี่คือบ้านเมืองของคุณรากเหง้าแผ่นดินบรรพบุรุษประวัติศาสตร์ของพวกคุณไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยปัจจุบันนี้คือคุณเป็นคนไทยคุณมีหน้าที่รักษาความเป็นชาติไทยที่มีศาสนาพุทธเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมการที่คุณมีพุทธเป็นใหญ่ในแผ่นดินจะทำให้ทุกศาสนาในประเทศไทยนั้นสุขสงบปลอดภัยเพราะศาสนาพุทธยึดตามหลักประชาธิปไตยเลยไม่ได้บังคับขู่เข็นใครคุณอยากจะนับถืออะไรคุณก็นับถือแต่คุณต้องรู้ขอบเขตหน้าที่ของตนเองว่าควรจะอยู่ตรงไหนกฎหมายศาสนาอิสลามทุกฉบับคือกฎหมายชารีอะห์ดิฉันพูดไปแล้วนะคะเมื่อวานชารีอะห์อยู่ในทุกวิถีชีวิตของมุสลิมชารีอะห์อยู่ในวัฒนธรรมจารีตของมุสลิมทุกอย่าง และไม่ต้องมาตีขลุมหลอกให้คนไทยหลงหลงทางอ่าชาลีอะอยู่ตรงไหน กฎหมายฉบับไหนคือกฎหมายชาลีอะ ไม่ต้องมาตีมึนนะคะ อิสลามตีมึนได้แต่คนพุทธอ่ะ ไม่ควรจะหลงเชื่อ เราเป็นศาสนาแห่งปัญญาน่ะเราไม่ควรจะไปเชื่อใคร เราควรจะศึกษาหาความจริงตามเหตุและผล ไม่ใช่ว่าคนนี้ ส่วนน้อยพูดแล้วน่าสงสารไม่ใช่ค่ะ ทุกวันนี้คนส่วนน้อยในประเทศไทยเนี่ย รังแกคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างรากฐานประเทศไทยมาตั้งกี่เป็นพันปีอ่ะ เขาสามารถขึ้นมาเป็นผู้นำในประเทศตอนนี้ ผู้นำในประเทศตอนนี้คือมุสลิมนะคะคือศาสนาอิสลาม การที่เราพยายามจะยกศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและโดนขัดขวางมาตลอด โดยการใช้คนคนไทยหน้าซื่อๆบื้อๆเนี่ยแหละค่ะ มาเถียงแทน เอ้าคุณจะตั้งศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วศาสนาอื่นล่ะจะทำยังไงศาสนาอื่นก็อยู่ในที่ที่เขาอยู่นั่นแหละ เพราะว่าการที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันให้ศาสนาเล็กศาสนาน้อย ได้อยู่ในแผ่นดินนี้อย่างสงบสันติสุขมีเสรีภาพ แต่ถ้าอิสลามขึ้นมาเป็นใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยเสรีภาพจะถูกจำกัดอยู่ภายใต้คัมภีร์อัลกุรอาน เข้าใจไหมคะเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจถ้าสงสัยเนี่ยพวกคุณควรจะไปศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมอิสลามคืออะไรคำสอนอิสลามคืออะไร เราไม่ได้พูดถึงส่วนบุคคลนะคะ เราไม่ได้พูดถึงมุสลิม เราไม่ได้พูดถึงว่ามุสลิมเพื่อนฉันเป็นคนดี ทุกคนเป็นคนดีหมดล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าคำสอนเขาเนี่ยมันไม่เหมือนคำสอนของพุทธศาสนา คำสอนของเขามันตรงกันข้ามเลย คำสอนของพุทธศาสนาก็คือทุกชีวิตในโลกนี้ คือเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ให้มีความเอื้ออารีให้มีความเอื้ออาทรให้มีความเห็นอกเห็นใจ แต่อิสลามไม่ใช่ คำสอนอิสลามเนี่ยก็คือให้เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว คนอื่นที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเดียวกับท่านคือศัตรู คือฝ่ายตรงกันข้าม ไม่ต้องมาเถียงนะคะเพราะมันอยู่ในคัมภีร์ของพวกคุณนั่นแหละ ไปหาอ่านเองละกัน บางคนอาจจะอ่านไม่เจอไปหาอ่านจะเจอเองละค่ะ แต่คนไทยพุทธจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ทุกศาสนาไม่ได้สอนให้เป็นคนดีเท่ากัน เพราะนิยามและบริบทของการทำความดีของแต่ละศาสนานั้นมันต่างกัน บริบทความดีของศาสนาพุทธคือให้ความเมตตาอาทรต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ไม่ใช่แค่มนุษย์แต่หมายถึงสัตว์โลกทุกประเภททุกชนิดด้วย ต่างกันโดยสิ้นเชิงไปอ่านนะคะไปทำความเข้าใจ อย่าตั้งป้อมเป็นอคติกับดิฉัน อย่าตั้งป้อมไปเชื่อมุสลิมโลกไม่ใช่โลกสวยแล้วค่ะ เขาฉลาดกับเรา ฉลาดที่จะใช้ประโยชน์ กับความใจดีกับความเอื้ออาทรของชาวพุทธ ยกตัวอย่างนะคะ ศาสนาที่เอาเปรียบอย่างอหังกามากตอนนี้ คืออิสลาม พรบที่อหังกามากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือ พรบฮัจญ์ พรบฮัจญ์เนี่ย มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม มันเป็นความเชื่อส่วนตัวของมุสลิม เขาบอกว่าฮัจญ์เปรียบเสมือนกฐิน ที่มีปีละครั้ง กฐินชาวพุทธบอกบุญ ออกทุน ค่าใช้จ่าย กันเองทุกอย่าง สิ่งที่อยู่นอกเหนือประเทศของเราก็คือ สังเวชนียสถาน ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า พระศาสดา บรมครูของเรา เวลาชาวพุทธต้องการจะเดินทางไปสักการะ เราซื้อตั๋วเครื่องบินเอง เราซื้อแพ็กเกจทัวร์เอง เราทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ขณะที่เราไปขอพาสปอร์ตขอวีซ่าก็เป็นหน้าที่ของบริษัททัวร์ที่จะดำเนินการให้เรา เวลาเดินทางไปก็มีบริษัททัวร์ หัวหน้าทัวร์ ตัวแทนบริษัททัวร์มาคอยส่ง ส่งไปแล้วก็รับกลับ และช่วงระยะเวลาที่อยู่ที่สังเวชนียสถาน ก็เป็นบริษัททัวร์ หัวหน้าทัวร์ ที่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราชาวพุทธ แต่อิสลามตรงกันข้ามค่ะ มีกฎหมายเฉพาะกิจ ให้ข้าราชการทุกกระทรวงมาอำนวยความสะดวกมาเป็นข้ารับใช้ นั่นเท่ากับว่าต่างศาสนาคือทาสอิสลาม เป็นทาสยังไง เมื่อมีกฎหมายแล้วเนี่ยก็ต้องมีการผันงบประมาณไปใช้ เอาเจ้าหน้าที่รัฐมารับใช้ เวลาจะไป เวลาจะไปฮัจญ์เนี่ย มุสลิมไปจองกับใครคะ เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง ที่เรียกว่ากองกิจการฮัจญ์นั่นน่ะ อยู่ภายใต้กรมการปกครอง แล้วเจ้าหน้าที่กรมการปกครองจะต้องพาไปตรวจโรค พาไปทำพาสปอร์ต พาไปขอวีซ่า เวลาจะขึ้นเครื่องบิน ปลัดกระทรวง รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย จะต้องไปอำนวยความสะดวกดูแล ขึ้นเครื่องบินให้เรียบร้อย ส่งกลับ แล้วก็รับกลับด้วยขบวนของราชการขบวนเดิม ในขณะที่อยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย จะต้องไปตั้งศูนย์อำนวยความสะดวก ศูนย์อำนวยการให้กับคณะที่ไปฮัจญ์ ข้าราชการไทยทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย จะต้องไปคอยอำนวยความสะดวกทุกหน่วยงานนะคะ ตลอดระยะเวลาที่อิสลามที่มุสลิมเนี่ยไปทำฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบีย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปอำนวยความสะดวกมุสลิม ประชาชนคนไทยเป็นคนจ่าย เพราะนำภาษีคนไทยไปจ่ายค่าเครื่องบิน ไปจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยง นี่คือวาระแห่งชาติ วาระแห่งชาติที่ต้องนำข้าราชการทุกกระทรวงไปอำนวยความสะดวก ไปคอยดูแลรับใช้มุสลิมที่ไปฮัจญ์